ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็เหล่าจอมยุทธทุกๆท่านยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง GuideTuber วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการทำภารกิจของเกม Yulgang ซึ่งภารกิจที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นภารกิจเลเวล 97 ของฝ่ายธรรมะนะครับ ชื่อภารกิจว่าศึกชิงข่าวลับธรรมะ ให้เรานะครับมารับภารกิจที่ศิษย์สำนักธรรมะนะครับที่วังเย็นทะเลเหนือ เลือกศึกชิงข่าวลับธรรมะ ในส่วนของรางวัลภารกิจนะครับจะได้เป็นค่าประสบการณ์นะครับคูณ 1.2 เท่านะครับจำนวน 120 นาที ค่าพิชิตศัตรู 180,000 จากนั้นก็ให้เรามาตี monster level 100 นะครับชื่อว่าทหารสอดแนมฝ่ายอธรรม ที่วังเย็นทะเลเหนือ เก็บบันทึกทหารสอดแนมวังเย็นฝ่ายอธรรมนะครับจำนวน 20 ฉบับ เมื่อเรารวบรวมบันทึกทหารสอดแนมวังเย็นฝ่ายธรรมครบ 20 ฉบับแล้วนะครับ ก็ให้กลับมาหาศิษย์สำนักธรรมะนะครับที่วังเย็นทะเลเหนือ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจศึกชิงข่าวลับธรรมะนะครับเลเวล 97 คลิปหน้านะครับจะเป็นภารกิจอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ